เอ๊ะยังไงเรื่องดังต่อไปนี้เอ๊ะยังไง
มา อืมหมอหนูอาจจะบอกไม่มีอะไรเลยก็ได้
ไม่ทราบสิครับ
<laughs> เออแต่อืม
เมื่อวันที่สิบเจ็ดธันวาคม
ค่ะ
ในราชกิจจานุเบกษา
ค่ะ
ได้เผยแพร่ประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับหนึ่ง
ค่ะเรื่องแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการบริหารสถาบันวัคซีนแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เรื่อง ประกอบด้วยหกคนด้วยกัน
ใช่ค่ะ
อ่ะคนที่หนึ่งเลย
คนที่หนึ่งค่ะนายกอบศักดิ์ ภูตระกูล
อ่ะ
ดรกอบศักดิ์ภูตระกูล
เด็กอาจารย์สมคิดเด็กอาจารย์สมคิดนี่
ใช่ค่ะอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีไง
เด็กสี่กุมารนี่
อ๋อแน่นอนค่ะ Born to be ค่ะ
คล้ายกับเป็นตำแหน่งทางวิชาการ
ค่ะ
แต่แม้กระทั่งเป็นตำแหน่งทางวิชาการในทางการเมืองเนี่ยเขาให้กันไม่ได้นะ
อ้าวเหรอ
ไม่ได้
ทำไมคิดกันเยอะขนาดนั้นล่ะก็ถ้ามีความสามารถก็เชิญมาสิผิดอะไร
เยอะ การเมืองเขาคิดเยอะ
อ๋อเหรอแล้วนี่แปลว่าอะไรอ่ะ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้สมมุติว่าดร.กอบศักดิ์ยังอยู่กับการเมืองสมมุติว่ากอบศักดิ์ยังจะตามสี่กุมาร
เออ
สมมุติว่ากอบศักดิ์ยังจะไปอยู่พรรคใหม่
อืมไปอยู่แบงค์แล้วอืม
หมายถึงวันนี้หมายถึงวันนี้เขาอยู่แบงค์แต่พรุ่งนี้แต่พรุ่งนี้แต่พรุ่งนี้ถ้ากอบศักดิ์เนี่ยเขาจะตามสี่กุมาร
วันนี้เออ ค่ะ เอาเหรอ อืม เข้าสู่การเมือง
ไปอยู่ เข้าสู่การเมืองย้อนกลับเข้าสู่การเมืองแล้วก็ไปอยู่พรรคใหม่
อีกรอบ อืม ค่ะ
ปรากฏว่าหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยตั้งคนของสี่กุมารเนี่ย เป็นกรรมการ บริหารสถาบันวัคซีนแห่งชาติแม้จะเป็นตำแหน่งทางวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิ
เออ
แต่ในทางการเมืองเนี่ยเขาให้กันไม่ได้หรอก
อ๋อคิดกันเยอะเนาะคิดกันเยอะเนาะ
ต้องเข้าใจ เยอะสิ
เออคิดอะไรกันเยอะเนี่ยอืม
เพราะว่าเพราะว่ามันไปเสริมออร่าให้กับสี่กุมาร
อ๋อไปเสริมออร่า
โอเค
เอาแต่ก่อนนี้ก็ยังตั้งหมอเรียบเลยอืม
ส่วน
อืม
แต่ตอนนั้นหมอเลียบนี่ต้องถามว่าตอนตั้งหมอเลียบเนี่ย
ไม่มีตำแหน่งอะไร
นั่นก็คือปีหกสองนะ
ใช่ค่ะยังไม่ได้มีตำแหน่งยังไม่ทำอะไรทางการเมือง
ตอนนั้นปีหกสองนะตอนนั้นหมอเลียบนี่ยังเดิน เอ่อ เป๋ไปเป๋มายังไม่รู้จะไปทางไหนเลยนะ
ยัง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 ไม่มีความชัดเจนยังไม่มีกลุ่มแคร์
ถูกไหมล่ะ ไม่มีอะไรชัดเจนเลย
ยังไม่มีกลุ่มแคร์ตอนนั้นพูดตรงๆเลยยังไม่มีกลุ่มแคร์ตอนนั้นอืม
ใช่ไหมล่ะ โอเค
ค่ะ
ทีนี้อย่างนี้ครับผมถามจริงวันนี้หมอเลียบชัดเจนละกลุ่มแคร์ชัดเจนละเป็นผอ.พรรคผมถามว่าวันนี้หมอหนูจะจะจะปรึกษาหมอเลียบไหมอ่ะ
ค่ะ <laughs> เออเขาปรึกษากันไหม
โอ้
<laughs> อันนี้ก็ไม่รู้สินะอืม
โอ้ ส่วน กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิลำดับที่สองถึงห้าผมขี้เกียจอ่านนะก็หน้าเดิมๆนั่นแหละ
ค่ะแวดวงอืม
ก็หน้าเดิมๆนั่นแหละ
ค่ะ
อย่างเช่นคุณหมอกุลกัญญาอย่างเช่นคุณหมอกำธร
เออ
อย่างเช่นคุณหมอคุณหมอคำนวณอย่างเช่นคุณหมอจิรุตอย่างเช่นคุณหมอทวี
เออ ค่ะ
เดิมๆอ่ะ
อืม
ก็เป็น behind the scene
แวดวงสาธารณสุขตรงนี้อยู่แล้ว
นโยบายโควิดนโยบายวัคซีนของกระทรวงสาธารณสุขมาตั้งแต่ต้นนั่นแหละ
ทำมาแต่แรก ค่ะ
เห็นชื่อก็รู้เลยคิดคิดอะไรอย่างไร
อืม อืม
ก็เห็นมือกันมาโดยมาโดยตลอดนี่ใช่ไหมล่ะ
เออแล้วเห็นอย่างนี้คิดยังไงคะ
ไม่ทราบ
<laughs>
แต่เห็นชื่อกอบศักดิ์ ภูตระกูลเนี่ยมันต้องคิดเยอะ
เออ เออ
เพราะแล้วคิดอย่างไรก็คิดไม่ออก
เออ ดูต่อต่อไปแล้วกันอ่ะ
พอ จบ